ตลาดประชารัฐร้านค้าชุมชนห้วยเดื่อริมถนนสายอุดรธานีเลย เวลานี้คุณผู้ชมเต็มไปด้วยแผงเห็ดรวมถึงผักตามฤดูกาลซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เขาเก็บมาวางจำหน่าย คล้ายๆกับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกลางป่าในพื้นที่ตำบลโนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำพูให้ชาวบ้านและคนที่สัญจรผ่านมาเลือกซื้อตามความชอบตอบโจทย์คนที่ชอบกินเห็ดป่าและของป่าค่ะ อย่างช่วงนี้ค่ะที่ขายดีก็มีทั้งเห็ดเผาะเห็ดผึ้งเห็ดระโงก ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูทำให้ป่าบนเทือกเขาภูพานช่วงนี้มีเห็ดป่าตามธรรมชาติขึ้นอยู่หลากหลายชนิดนะคะ เห็ดที่นำมาจำหน่ายส่วนใหญ่ก็เป็นของชาวบ้านในพื้นที่บ้านภูพานทองตำบลหนองบัวตำบลลำพูและตำบลโนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำพูค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเห็ดจากต่างพื้นที่ของชาวบ้านจากอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์มาวางขายด้วย ราคาเห็ดมีแตกต่างหลากหลายกันไปนะคะมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันตามความต้องการรวมทั้งกำลังซื้อของลูกค้าซื้อได้ค่ะทั้งแบบเป็นกิโลครึ่งกิโลแล้วก็เป็นถาดก็มีมาที่นี่ชาวบ้านมีบริการจัดไว้ให้ทุกแบบนะคะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าวันหนึ่งมารับเห็ดจากชาวบ้านไปขายวันละ 20-30 กิโลกรัมถ้าขายหมดได้เงินร่วม10,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ